แบบนี้เราต้องสร้างรถมายิงถล่มกัน มาดูกันว่ารถประจันบานใครจะอึดทนกว่ากันอ่ะกลับไปอีกครั้งนะครับกับต่อตอร์ปิโดนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาประกอบรถที่เป็นแบบว่าอาวุธสังหารนั่นเองนี่ดูอันนี้นะครับจะเป็นปืนกลนะครับสองอันแล้วผมก็จะประกอบข้างหลัง นี่ประกอบได้อย่างอิสระเลยอยากจะแต่งอะไร เดี๋ยวผมลองลุยดูนะครับทุกคนไป ชึบมาแล้ว นี่คือรถที่ผมแต่งขึ้นมา ซึ่งข้างหน้าก็จะเป็นแบบว่าหนามนะครับ ที่หมุนๆแล้วก็มีสี่ล้อ แล้วก็มีปืนกลด้วย มาละลุย อุ้ยเจ้าหมี
บุนบุนบุน
มาแล้วนี่ไงยังไม่ทันไรก็ <laughs> ยิงมันนี่แล้วก็
อ้า
เจอเจาะ
นี่ไงมาดิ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 มามามา
เอาดิ เอาดิดีเอาเอาคืนสิเอาคืนเอาคืน
มาเย้จะมาแล้วจะต่อว้ายล้อหน้าหลุด
มันหลอย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแจมหมอแจมหมอ
ไอ้เจมไอ้เจม
แจมแจม
ยังยังยังมีปืนกลอยู่ยังมีปืนกลอยู่ยังเหลืออยู่
เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ
ฝากไว้ก่อน
อุ้ยเจ้าหมีเหลือแต่ <laughs> เจ้าหมีเหลือแต่ที่นั่งอะไรอ่ะ
เดี๋ยวทำไมพี่เหลือแค่นั้นนะพี่
ไอ้พวกรังแกสัตว์เลี้ยง
ว้าว เอา
นั่นไงแกเหลือแต่ที่นั่งเหมือนเจ้าหมีแล้วส่วนยายเหลือแต่ล้อ
ไม่ อ่าขอกลับ return ไปก่อนนี่ครับประมาณนี้นะครับแต่งรถอ่ะให้ทรงอานุภาพนั่นเองเป็นอาวุธที่โหดที่สุดปะเรามาดูกันว่าเราจะแต่งโหดแค่ไหนเดี๋ยวขอลองดูก่อนนะครับนี่คือกล่องสุ่มอันนี้ก็จะเป็นกล่องสุ่มอันแรกเลยระดับแรกเลยแล้วก็อันนี้อ่าเป็นกล่องอาวุธเออแล้วส่วนอันนี้ก็เป็นอาวุธระยะไกลนั่นเองนะครับส่วนอันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้ยังไม่ได้ลองนะเพราะยังไม่มีเลยเดี๋ยวผมจะมาลองสุ่มอันนี้ก่อนมาสักห้าร้อยอ่ะลองดูปึ๊บนี่ ดูดิว่าเราจะได้อะไร โอ้ได้จรวดไหนลองดูมหากาพย์ด้วยได้ล้อด้วยโอเค เดี๋ยวผมจะแต่งใหม่นี่เอานี้ออกชึบแล้วก็อันนี้วางมันสามารถเปลี่ยนทิศทางได้นี่เดี๋ยวนะหรือว่าจะเอาจรวดไว้ข้างหน้าอ่านด้านหลังก็ได้นี่ไว้ข้างหลัง โอเคแล้วก็เดี๋ยวเอาอีกอันนึงออกก่อนแป๊บนึงนะทุกคนชึบอันนี้ออกนี่แล้วก็นี่วางปึ๊บลองดูว่าจะเท่แค่ไหนมันเป็นจรวดอาวุธหรือว่ามันเพิ่มความเร็วก็ไม่รู้เอ้ยแต่ว่าข้างหน้าเหรออ่ะผมเปลี่ยนละเอาปืนกลออกนะครับแล้วก็เป็นอันนี้แทน นี่ <laughs> แล้วก็อันนี้ missile เพิ่มนี่เป็นไง
แกมิจฉาชีพเจ้าต่อ
ฮะมาดวลกันปะล่ะมาดวลมาดวลแล้ว
แกมิจฉาชีพไอ้มาดูใช่ไหมได้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแกรู้
เฮ้ยตรงกลาง เอ็น พี ซี ตรงกลาง เอ็น พี ซี เอาไป ยิงไปเฮ้ยยิงโดนไปละ ปุ้มเอ้าทำไมโดนเองอะ
อ่ะมายายมาแล้วนี่เดี๋ยวจะยิง เอ็น พี ซี ให้นี่ฉันติดปืนมาแล้วนี่แน่แล้วต่อเป็นไงล่ะยายยิงมันเรียบร้อย
ว้าย ฉันเรียบร้อยไปแล้วเนี่ยโถ่
นี่
ไอ้กูบอดี
หน่อยรถถังมหาปลาไหล
โอ้เดี๋ยวกูบอดี้
ไอ้บ้า โอ้โหเอ๋ง
ไม่ได้การแล้วทุกคนคือตอนนี้เนี่ยทุกคนโหดมากอันนี้คืออะไรอ่ะรถที่สร้างเหรออ๋อนี่ก็คือแบบเป็น car build mini tank ผมลองดูได้ไหม
แก้คาที่
อันนี้เป็นไงรถคันใหม่อ๋อแบบมินินะครับลองดูใช้ไรกว่าเดิม
มาเปล่าเจ้าต่อตอร์ปิโดเจอกันเปล่า
มาดิได้รถคันใหม่แล้วแบบมินิ
มา ไหนอยู่ไหนฮะ
วู้ฮู้ นี่ไงว่าใครยิงอ่ะ
นี่มาดิมาเอาเหรอนี่เนี่ยมามาเอาเหรอดูรถพี่นะน้อง
เอาดิ เอาดิ เอาดิ
โอ้
เป็นไงเป็นไง
นี่ดิพี่มีป้อมน้องพี่มีป้อม
เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะดู
นี่
missile แล้วดิ เอ็น พีซีมาเอ็น
ไหนไม่ใช่หรอเอ
พีซี นั่นน่ะ
บีซี หรอ เอ บี ซี หรอฮะ
แหละอุ้ยฉันไม่ไหวอ่ะเจ้าหมี
เอบีซีหรอ นี่แน่นี่แน่มาเลยจังหวะนี้สังเวียนหมีบอกเลย
เฮ้ยฉันต้องกลับไปฉันต้องกลับไปใหม่มาแล้วเจ้าหมี
นี่มาโอ๋นี่แน่
นี่แหละเจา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 ะ
จ่อจ่อมีสองล้อแต่ก็ห้าวได้มาดิ
วะ วะโดนไม้โดนโดนไม้โดนไม้
มามา ยังไงยังไงถอยหลังยิงด้วยบอกเลยนี่แน่
เฮ้ยรู้แล้วทุกคนคือตอนนี้เจ้าหมีอ่ะมันใช้คอนกรีตมันไม่ใช้บล็อกไม้มันเลยแข็งแกร่ง
อะไร ใช่มีใช้คอนกรีตบอกเลย
อ่ะ
construction ด้วย complete
ได้เดี๋ยวใช้อันนี้บ้าง
หมูมะนาว
หมูมะนาว
อันนั้นอันนั้นแล้วเจ้าหมี
นี่ไง แต่ construction complete หมูมะนาวบอกเลย
ได้เดี๋ยวเจอนี่หน่อยรถคอนกรีตอันนี้มหาโหด
เดี๋ยวแกจะ apocalypse ชั้นแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ฉันมาแล้วนี่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
รอด้วย
อ้า เดี๋ยวก่อน
นี่นะ เอาเลยปู้จุ๊บจุ๊บมาดวลกันหน่อยดวลกันหน่อยนี่ใครจะแข็งแกร่งกว่ากันเอาดินี่ทีมทีมทีม
มา รถไม้ก็สู้ได้เอาสิยิงมันเลยรถไม้หลานยาย
รถไม้เหรอรถไม้เหรอ
นี่แน่ทิม
มานี่ไอ้บึกบึนมาแล้วอ่ะเดี๋ยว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 ทำไมเหลือแค่เนี้ย
ทำไมน้ำมันหล่นขนาดนี้
เป็นไงโดนทิมโดนทิมโดนทิม
อย่าอย่าอ่ะ
ยิงปืนใหญ่เลยลูกพ่อแอะ
ทับทับคุณบอดี้ทับคุณบอดี้เป็นไง
เอ๊ะ
คุณยายจะรอดเหรอคุณยาย
อย่า อย่าทำยายว้าย
Headshot.
จะรอดเหรอ
ช่วยด้วยเอะ
นี่ คิวแกนดี้นะครับตอนนี้เหลือ เอ็น พี ซี ข้างหน้าบูมเจอปืนใหญ่นี่เอาดิหุย โอ พีสุด
นี่มาดิเจอหน่อยเจอหน่อยนี่นี่นี่หลอยหลอยแถวบ้านเล็กหลอยโอ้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 ย
ๆวายรถไม้รถไม้
โอ้ยเออ
เป็นไงหุยตอนนี้อยู่นานมากทุกคน โอ พี สุดๆคันนี้โอ้โหแม้แต่เจ้าหมีก็ยังไม่กล้า
เอาพูดจาอย่างนี้เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
อะ มาบ้าล่ะมาบ้าล่ะรถนี้ โอพีอยู่
มามามาเลยมาเลยมาเดี๋ยวก่อนกำลังสร้างอยู่
มาดิ นี่ทุกคน อ่ะมาเจ้าหมีมาดวลกันหน่อย
มาเลยไม้ผ้าปิดปากอยู่ไหน
ผ้าปิดปากบ้าอะไรนี่อยู่หน้าแกนี่ไง
ฮะ ไหนเจ้าหัวผ้าปิดปากดูหมีด้วยมีใบมีดด้วย
โช
นี่
โอ้ใบมีดเหรอ
มีใบมีดใบมีดใบมีดนี่
โอ้ยมันใช้ใบมีดมันใช้ใบมีด
นี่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 ใบมีดมีใบมีดใบมีดมีใบมีด
นี่
นี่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 
เฮ้ยมีขอนด้วยมีขอนด้วย
นี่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 
ไม
นี่
่
นี่ใบมีดใบมีดชิบอ้า ใบมีดปิวเลยไอ้ฉันมีค้อนอยู่ฉันมีค้อนอยู่
อ่ะฉันมีปืนใหญ่อยู่อ่ะ
ไม่ยอมตายหรอกจะไม่ยอมตายหรอกอ้า
อ๋อ เรียบร้อย
มีมือที่สามเดี๋ยวก่อน
เออเนี่ยมีมีคนแอบยิงอยู่อุ้ย
มีคนแอบยิงได้เดี๋ยวก่อนพวกแกแกต้องเจอฉัน
ต้องเจอฉันหน่อยฉันอ่ะไม่ได้สร้างเลยฉัน spawn อย่างเดียวตอนเนี้ย spawn อุ้ยอันนี้อันนี้โหดอยู่ทุกคนเดี๋ยวลองดูนะ
อันไหน
อ่ะเดี๋ยวเจอคันนี้
อันไหนอันหลัง
โผล่มาเลยนี่สิบหกล้อนะครับเจอรถสิบหกล้อหน่อย
รถ เดี๋ยวรถอะไรสิบหกล้อ
มาเดมามามาดูให้เห็นกับตา
ไหนไหนไหนดูดิดูดิ
โอ้โหดูดูโอ้โหโอ้โหโอ้โหกว่าจะสร้างกว่าจะสร้าง กว่าจะสร้างนี่มาแล้วรถสิบหกล้อ
มาเจ้าต่อมาเลยมามาทักกับยายหน่อยนี่
โอ้รถสิบหกล้อเหรอนี่แน่
นี่เป็นไง
โอ้โห
มาดิครับลุยลุยนี่ลุยลุย
ทำไมล้อเยอะขนาดนี้วะ
เจิม
นี่ไง
ลุยนี่ลุยลุยโอ้ยเดี๋ยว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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้กูบอดีไอ้บ้า
ให้ลุมเลยให้ลุมเลย
นี่ เหลือล้อสำรองเอ้าเฮ้ยล้อสำรองก็หมดอ่ะ
ให้ลุมเลยนี่ทับเลยทับเลยเออ
โอ้เออไปเหยียบซ้ำด้วย
เนี่ยทำเลยมันใช่นี่เนี่ยเจ้าต่อตอปิโดแกต้องเจอฉันฉันเน้นปืนบอกไว้ก่อนอ้า
เจอ missile missile ต่อเนื่องครับ missile ต่อเนื่อง missile ต่อเนื่อง
ล้อยายหายนี่เนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ตายจากไหนเนี่ยโอ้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 ยเจ็บแล้วเจ็บแล้วยายกลัวแล้ว
missile ต่อเนื่อง
โอ้
นี่ปืนใหญ่ด้วยให้ต่อเนื่องเลยไม่กลับฐานด้วย
ย นี่เนี่ย นี่ไม่กลับมาเอาดิฉันจะมาอยู่บนรถแกฉันจะมาปวดรถแกอย่างเงี้ยเรื่อยๆเจ้าต่อจะปีโย
คุณบอดี้ฝันไปเถอะคุณบอดี้ ใครอีกใครอีกนี่ตัวนี้ตัวนี้เหรอ โดนไฟฟ้าต่อเนื่องไหนเจ้าหมีเก่งจริงก็โผล่มาดิ
มา ฉันมาแล้วนี่แน่เอาดิสองลุมหนึ่งเลย
ได้ ได้เดี๋ยวก่อนที่แน่ผีมาแล้วรถสิบหกล้อเหรอฮะ
นี่เนี่ยได้เจ้าต่อ
ไหนอยู่ไหน
เจอยันแม่หน่อยเป็นไงฮะ
ไหนไหนเจ้าหมีแกอยู่ไหนวะอ๋อ
มา นี่ไงอยู่นี่ไง
โอ้โหโอ้
นี่แน่
อะไรเนี่ย
นี่แน่นี่แน่
สุดยอดเจ้าหมีนั่นแหละแอบถล่มเลยนี่แหละ
เน้นปริมาณนี่
เฮ้ยแกรู้
ถล่ม
แน่
ว่าแกรู้
ถล่ม
นี่แน่
ว่า
ถล่มนี่แน่เอาดิบี้เลยบี้รถจะต่อเลยนี่แน่
ลงมาแล้วคนแกนี่นี่มันลงมัน นี่มันแล้ว
ไล่บี้มันไล่บี้มัน
ชน ชน
โอ้ยรู้ว่า
ไล่บี้มัน บี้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 นี่
นี่แน่
จัดการนี่แน่เป็นไงฮะ
บี้บี้ บี้นี่
เราต้องถล่มรถบอสนี่
นี่ไง
ตาย
เรียบร้
แน่
แล้ว
อย
เอ๋ง
โถ่
ยายก็ไม่รอด
ย
เป็นไงเป็นไง
ฮ่าอย่างนี้เราต้องใช้รถถังติดอาวุธซะแล้วอย่างนี้รับรองเจ้าหมีไม่รอดแน่นอนมาเลยโอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้วรถถังติดอาวุธเอาไปไหนกันหมดอ่ะ
มาหมีมาแล้วว้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันถอยหลังก่อนฉันถอยหลังก่อนว้าวอ้าว
ย
มาเด้มาเด้
ไปเจอหมีแน่มาบูด
มาแล
ไปไห้น
ว อุ้ยรถถังติดอาวุธเหรอ
ไปไหน เอามาสิเอ้านี่จะเอาเหรอ
เอาเหมือนกันเลยเหรอเหมือนกันเลยเหรอ
เอาเหมือนกันเลยอะดูดิ เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโดนยิง
นี่ นี่อะไรยิงหลอยหลอยห
จะเอาเหรอ
มาแล้วมา
ลอยหลอยหลอยหลอยนี่หลอย
หลอยหลอยเจ้าต่อนั่นแหละสุดยอดแอบนั่นแหละ
นี่แน่ ที่ใส่แท้ง
นี่หลอยนี่ปั่นปั่น
ใส่ ลอยบ้าอะไรไอ้ไอ้ไอ้โลนไอ้โลน
นี่แน่ นี่แน่
เอารถหมีเหรอเออเออ
ไอ้ ไอ้โลนจะเอาเหรอ
โอ้ โหโอ้โอ้
ทำทำเจ้าหมีเหรอเจ้าครูบอดี
รถฮะ ฮะ
โอ้
นี่แน่นี่แน่
รถเอาเห
โอ้
เอาเหรอจะเอา
รอ
ตะลุมบอล
โอ้
เหรอฮะ
โอ้
ตะลุมบอลตะลุมบอล
ตะลุมบอลใส่
อ่ะเดี๋ยว
ตะลุม
มันเลยนี่
เดี๋ยว
บอล
ดูปืน
ทำไมฉันอยู่ตรง
รถเอาปะล่ะ
ฉันก่อน
กลาง
ฮะ
ทำไมฉันอยู่ตรงกลางเออ
นี่แน่
ตะลุมบอลตะลุม
แกต้องอยู่ตรงกลาง
ไอ้เจ้า
บอล
นี่แน่
ต่อเจ้าต่อเอาเหรอฮะ
โอ้โห
เรียบร้อยรถบอดี้
โอ้เดี๋ยว
นี่อยู่
เฮ้ยเจ้า
พังไป
ไกลอยู่
หมี
แล้ว
ไกล
เจ้าหมีลุมคุณยายก่อนลุมคุณยายก่อน
อะไร ไม่
อะไรอย่ามาลุกอะไรฉันว้ายปืนใหญ่หายหมดแล้ว
ฉัน
นี่สไลด์สไลด์
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไว้ไว้ชีวิตยายด้วย
นี่แน่ นี่แน่
เฮ้ยเดี๋ยวรถคว่ำรถ
เถอะแก
ไม่ไหวแล้ว
คว่ำช่วยด้วย
นี่แน่
นี่ผมกลับมา
โอ๊ย
นี่แน่
แล้วผมกลับมาแล้วนี่ผมกลับมาแล้ว
อุ้ยยายจะเอาเหรอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาอ่ะเดี๋ยว
ยายอยากได้
ช่วย
ก่อน
เหรอฮะยาย
ด้วย ช่วยด้วย
นี่แกนี่ตายแล้ว
ฉันตายแล้วแง่
ไม่นะฉันกลับก่อนฉันกลับก่อน return ก่อน
Turn return
มาใครจะโดนรถถังกับฉันบ้างมาแล้วโว้
มาเลยอยู่ไหนฮะน้องต่ออยู่ไหนครับ
ประกอบร่างก่อนมาแล้ว
น้อง น้องต่อกับน้องแกนี่และน้องบอดี้อยู่ไหนครับ
ไอ้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวฉันกำลังจะไปรอแป๊บ
เออได้เลย
นี่ม
เอาใช่ไห
หนึ่งกำลังประกอบ
า
มเอาใช่ไหม
นี่แหละ
รถอยู่
ได้จัดไป
นี่แหละนี่แหละยิงก่อนยิงก่อนนี่
นี่ไง ทำลายก่อนทำลายกิกกี้ก่อนนี่ไง
เอาเด้
นี่แกดูปืนฉันซะก่อนปืนฉันโหดนะ
นี่ไงเอา
นี่นี่
เอาดิ
เหรอ
ปืนเหรอปืนโหดปืนโหดเห
เอาดิว้ายว้ายว้าย
แทงแล้ว
รอปืน
โอ้
บอกไว้
โหดเหรอ
ยไอ้บ้า
ก่อนรถแทงเอาคัน
นี่
นี่นี่ปืนโหดเหรอแกนี่แกนี่โหดเหรอนี่บด
ใหญ่คันนี้เดี๋ยวก่อน นี่
โอ้ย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 
ขยี้
ตายแล้วตาย
ไอ้ฉันลุก
บด
แล้วถอยก่อน
ก่อน
ขยี้บดอ้าโดนโดนโดนขยี้
ถอยกำลังก่อนให้เขาตีกันก่อน
เฮ้ย
แล้วเราค่อยเข้าทีหลัง
มาเด้มาเด้เจ้าหมีฉันมาแล้ว
เอาล่ะมาดิมาเอาเหรอ
เอาเด้ โอ้ยแกนี่
มาฉันก็
นี่ไง
มา
มาแล้วเอาดิเนี่ยยิงเลย
หูแกนี่มันปืนเยอะ
ดูปืนฉันนะก่อนรถแกต้องราบคาบแน่นอนเจ้าต่อ
นี่แน่เอาเหรอฉันมีปิซึมด้วยนะบอกไว้ก่อนเลย
โอ้ยเจ้าหมีมีปิดซึม
ว้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ด้วย
านี่
โอ้ย
ว้าแกนี่ความ
เฮ้ยโอ้ยฉันช่วยด้วยอย่าดิ
มาช่วยแล้วแกนี่ช่วยซ้ำอ่ะนี่นี่
นี่
ไอ้
นี่
เดี๋ยวยิงยิงก่อนยิงก่อนขยับไม่ได้แต่ก็ยิงได้
บ้า ออกไปเลย โอ้ยโอ้
เจ้า
อยู่
ยล้อล้อใหญ่
หมีฉันส่งคอให้มาฉันส่งคอให้มาเจ้าหมี
นะบอก แต่ว่าแกฉันฉันมีป้อมปืนเยอะอยู่แกจะสู้กับป้อมปืนฉันเหรอ นี่ไงปิ้ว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 หันหน้ายิง
ฉันโอ๊ย ฉันว่าฉันไม่รอดแน่เลย ว้า
นี่ไงปิ้วปิ้วปิ้วพี่ต่อตกพื้นเหลือครูบอดี้คนเดียว
ไม่ตุยแล้ว
ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าอ้า
เอาเหรอบอดี้จะเอาเหรอฮะ
ใครจะไปยอมล่ะเจอรถสุดโหดหน่อยมาเลยมาแล้วเอาดิ
อ่า
รถในตำนานวะรถแดง
มีเหลือแต่ศพแล้วศพจากเมื่อกี้
เอาเจ้าหมีเหรอนี่ไงนี่ซ้ำให้ซ้ำให้กลับสู่เอ่อนรกไปซะนี่
นี่แน่ไม่เป็นไรหมีหมีอยู่หลังไว้
มาเจ้าต่อแกเจอฉันแน่รอบที่ฉันเอาปืนมาใหม่โหดด้วยแล้วก็เครื่องบดว้าย
ไหนไหน
ไอ้บ้าทำไมแกยิงไม่ปานีฉันเลยเนี่ยฮะโอ้
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
ไงล่ะไง
โห
ปิ้วปิ้วปิ้ว
ล่ะ
ช่วยด้วยต้องช่วยกันจัดการเจ้าต่อจอปิโยนะ
ปิ้วปิ้วปิ้ว ปิ้วปิ้ว ปิ้ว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 ดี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 
โทษทีเจ้าหมีโอพีโทษที เอาดิ
โอพีโอ
เอาดิโอ้ยอุ้ยเด้ง
นี่ดี นี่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 
เออนั่นแหละดีมากมาเจ้าต่อแกเสร็จฉันว้ายล้อหายไปครึ่งทางเลยอุ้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 ยแกอย่าบ่นฉัน
นี่ ตู
ไม่รอดหรอกไหนรถถังอยู่ไหนรถถัง
้ นี่รถถังดิฟอยู่
เอาไป missile ติดตาม
นี่
missile ติดตาม
นี่ หนีหลบได้ หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน
โดนซะ
หนีก่อนเหลือไม่เหลือ missile แล้วถอยหลังก่อน
เดี๋ยวฉันมีแต่ล้อหลังอ่ะช่วยด้วย
เอาแล้วทางสะดวกต้องไปถล่มเจ้าต่อแล้ว
ฉันต้องหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนนี่แน่นี่แน่
ไม่เป็นไรถอยหลังได้
เอ๊ะ
นี่
มาดิ
นี่เนี่ย
มาดิมาดิ
เอาดิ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 มามายิงมันเลย
มาแล้วนี่เด้
นี่เนี่ยว้ายทำไมยายเดี๋ยวฉัน
นี่ ไง
ตุ้ม
เก้าอี้
ล่ะ
ตุ้ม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 ตุ
อุ้ยเจ้าห้มีอย่าบดฉัน
ม
no อย่าบด
นี่เน่บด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 ถึงข้างในแล้ว
อย่า อย่าบดอย่าบด
บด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 เรียบ
บทให้เป็นมันบทไปเลยเจ้าต่อ
แหม
ร้อยดีเด
เย้้สุดยอดเจ้าหมี
อัปเกรดมาอย่างดีมาเลยหมีอยู่ไหนอยู่ไหนหมีหมีอยู่ไหนหมีอยู่ไหน
นี่อัปเกรดอย่างดีเหรอ
หมีอยู่ไหน
อย่างดีเหรอฮะ
โอ้ขอโทษครับพี่ขอโทษครับขอโทษครับพี่โอ้ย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 
นี่ไงเจอไดโนแท้งของฉันเป็นไงฮะ รู้จักไหมไอ้กิดลี่เจอไดโนแท้งซะ
โอ้ กิ้งเหมือนลูกขนุนเลย
เป็นได้แค่กิดลี่นี่แน่ไดโนแท้งไดโนแท้ง
โอ้เอาไม่อยู่เลยเนี่ย
นี่แน่
โอ้โห
ฉันกำลังแอบต่อเจ้าหมี
ก้าวเหรอ
ของ
แต่ก็ไม่
ฮะ
เขาแรงจริงๆ
รอดโอ้ยช่วยด้วย
อย่าอย่ามาอย่าอย่า
ไหน Dino Tank ไหน Dino Tank ขอลองหน่อยสิ
เอาว่าไงแมงมดหนีก่อนเจอแมงมดแมงมดต้องหนีก่อนแมงมดมันใหญ่แมงมดแมงมดเหรอฮะแมงมดเหรอ
ไหน เด็ดหรอเด็ดหรอได้ข่าวว่าเด็ดหรอ
แมงมด เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนี่เด็ดไม่เด็ดไม่รู้ไดโนหลบได้นี่ไดโน drift โชว์ด้วย
ได้ข่าวว่าเด็ดหรอ
นี่ไดโน drift โชว์ไดโน drift โชว์นี่ไม่ได้เน้นความอึดเน้นความคล่องตัวเป็นหลักนี่เด้
โอ้
drift โชว์ได้ดู
เดี๋ยว แล้วทำไมฉันจะตายแล้วเนี่ย
นี่ไดโนแทงไดโนแทง
ฉันจะตายแล้ว ไหนมาดิดิ Dino Tank Dino Tank มาดิ
ไดโนแทง ไดโนแทงเหลือนิดเดียวไดโน แทงสีม่วงแทง
Dino Tank Dino Tank อ่าทุกคนเนี่ย
ไดโนยังตายเลย
ในที่สุดนะครับผมก็เป็นเจ้าแห่งเอา เออ
หลอยรถขนบั้งไฟมาแล้วโอ้โหเละ
บั้งไฟพญานาค
<laughs> โอ้ โอ้ย